สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกแล้ว อยู่เถียงนาน้อย คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยามแลงมากะ มื้อนี้ก็ลม ลม ลมอีหลีรอนี่พี่น้อง จนว่ามันอยากยกเถียงนาไปพุ้นแหละ เถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย นี่เสาก็จะเอามาส่งแล้ว สั่งไว้ก็หลาย หลายมื้ออยู่ แต่ว่าเขาเจ้าก็ติดสั่งหลายนะ แบบว่าคนก็สั่งหลายอยู่ อันนี้เพิ่นลัดคิวให้เด้ เพราะว่าพ่อน้องน้ำน่ะ เพิ่นอยู่ในหม่องหล่อเสานี่ เพิ่นเฮ็ดงานในหั้นนะ เพิ่นก็เลยลัดคิวให้ ได้ไว ว่าสิมาปลูกนี่แหละ อยู่นี่แหละ บ่อนคูนดินนี่แหละพี่น้อง อยู่นี่ คูนดินก็เบิดอยู่ 10,000 เสาก็ 10,000 กับ 800 บาท เสาก็ได้ 10,000 กับ 800 บาท สิปลูกอยู่นี่ แต่มีบางคนว่า เอ้า ไปซื้อดินไว้อยู่บ้าน แต่ว่าเสือกจะมาปลูกอยู่นา ว่าซั่น เอ้า ปลูกอยู่ไสก็ได้ตั๊วเนาะ อยู่บ่อนใดสบายใจก็อยู่ตั๊ว มันสิยากอีสัง ซื้อดินไว้มันบ่ได้เน่าคือซื้อผักนะเนาะพี่น้อง ดินนับมื้อนับมีราคา นับมื้อราคาแฮ่งก็สูงขึ้น ซื้อไว้มันดีแล้ว ดีที่ว่าใหญ่มากะ ซื้อก็เอาไว้ให้ลูกเฮาเนาะ เฮาก็มีลูกพอแฮงละ น้องลีด เอาจกให้แหน่ สิไปก่นหนานผักอัน ก่นหนานผักอัน หยังเพิ่นเอิ้น หนานผัก หยังน้าลืมแล้ว หนานผักสลัด อันแม่น้องเทนขอมาให้บ่งหั้นนะพี่น้อง มาให้ปลูก ก็เลยสิไปก่นหนาน พ้อกันอยู่เถียงนานี่แหละ หลายคนหลายแนวคิดเนาะพี่น้อง จั่งบ่อยากเว้าโลดคน คนคักคนแน่เลียล้อนี่ล่ะ นั่นก็อดี อันนั่นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ได้ สิให้จั่งใด สิให้มันถูกใจเบิดมันก็บ่ได้แหละ อยากอยู่ไสเฮาก็อยู่เนาะพี่น้อง ตามสบายใจ มันสิยากอีสัง อยู่นาก็สบาย ຜັກກັນເອົາໄປໄວ້ໃສ ຜັກສະຫຼັດເອົາໄວ້ໃສລະ? ຫ້ອງນ້ຳບໍ່? ນີ້ກໍເບ້ຍໝາກພິກພີ່ນ້ອງ ກຳລັງງາມ ປູກໄວ້ລະ. ນີ້ແຫຼະ ພໍຊິ ອາດຊິປູກແຖວນີ້ແຫຼະ ປູກຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິມາເຮັດໜານຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູກຜັກອີກ ປູກເບິດທຸກຢ່າງຜັກນີ້ ຕົວໃດກິນໄດ້ປູກ. ເວົ້າເລື່ອງບາງຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ພະຍາຍາມມາແຊະ ແຊະເນາະ ບໍ່ໜ້ອຍກໍຫຼາຍ ຕ້ອງມາແຊະ. ອັນເວົ້າເລື່ອງເງິນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຈົບໄດ້ສິ້ນໄດ້ກໍເລື່ອງເງິນນະ ມີແຕ່ວ່າຂໍເງິນ ຂໍເງິນ ຈັກເຮົາຂໍເງິນອີ່ຫຍັງ ກໍບໍ່ໄດ້ເອີ່ຍປາກຈັກຄຳວ່າຂໍເງິນ. ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາກໍເອົາ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເອີ່ຍປາກວ່າຂໍ ເພິ່ນໃຫ້ດ້ວຍໃຈ ເຮົາກໍຮັບດ້ວຍໃຈຄືກັນ. ບໍ່ເຄີຍເອີ່ຍປາກວ່າຂໍເງິນຈັກເທື່ອ. ຢາກໄດ້ຝຸ່ນ ເອົາຫຍັງໜ້າໄປໃສ່ຝຸ່ນ. ຢູ່ໄປວັນໆ ກິນໄປວັນໆ ຍັງມາວ່າຂໍເງິນ ຂໍນັ້ນຂໍນີ້ ໂພດໂພເນາະ ຄົນເຮົານີ້ກໍໄດ້. ຂໍໄດ້ຂໍດີປານນັ້ນກໍຊິຂໍຈົນລວຍໄປເລີຍຊະ. ຢູ່ໄປນີ້ແລ້ວ ຕາມທຳມະຊາດ ຕາມທຳມະດາ ບໍ່ໄດ້ຫວັງອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງ ຢູ່ແລ້ວມີຄວາມສຸກແລ້ວກໍພໍ ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຊີວິດ ບໍ່ຫຍຸ້ງເລື່ອງຊາວບ້ານແລ້ວກໍພໍແຫຼະ ໄປຈະເປັນອັນໃດກໍຢ່າ. ເທົ່ານັ້ນແຫຼະຊີວິດເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາຄອບຄົວຕົວເອງໃຫ້ລອດ ດູແລໄດ້ແລ້ວກໍພໍລະ ຖ້າຈະວ່າແນວໃດກໍວ່າໂລດ. ຫຼາຍເຕີບບໍ່?
อนามัยก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิปลูกก็ได้ เอาเสียมมาอันไหนให้แหน่ อันนี้ต้นบักพริกนี่ สวกข้างๆ มันนี่ แล้วก็ลกหญ้าออกให้ ปลูกไปกินผักสลัดกับพันข้าวปุ้น ปลาเผาไหม สุดยอดนั่นแหละ บ่อนนี้ก็เป็นกองเฟืองเก่าหลายหลายปีแล้ว แถวนี้นะ กองเฟืองเก่า เนาะ แซะเบิ่ง นี่ แล้วก็ถอนหญ้าไปนำ พรวนดินแต่บ่ให้มันฮอดเหง้าดอก รอบๆ ต้นบักพริกเฮาพี่น้องเอ้ย ปลูกก็กำลังใหญ่ บักพริกขาว บักพริกกันหยังเพิ่นเอิ้น เฮาก็บ่ฮู้คือกัน จักบักพริกหยัง บักพริกงันเนาะ เพิ่นเอิ้น เออ บักพริกงัน บักพริกงันหั้นแหล้ว แป๊บนึง เอาฝุ่นมาใส่พี่น้องเอ้ย เอาฝุ่นมาผสม สั่นก็บ่งามเด้ สั่นมันก็บ่งาม ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ผักงามเพราะฝุ่น มันบ่มี ไก่งามเพราะขน
ฮะ
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ผู้สาวปากแหว่ง แต่งได้ก็บ่งาม ดีแท้วะ เฮ้อ อีกแล้ว
ฮะ
อันนี้คือฝุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เน้นฝุ่น ยังใส่อีก กวดไป
เขาได้มาเรื่องแล้ว เขาไม่กับเขาไม่ได้ว่าอย่างยังไม่ค่อยให้แล้ว
อืม
นั่นคือคนปลูกแล้วนะเรา
ลกให้พอหน่อยวะ
พัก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 
เอาไปเฮ็ดหยังกิน <laughs> กินจนสิเบิดเลยฮักสิมาขอหอม แต่เกินดอก อยู่แล้วงามงามเพราะเฟืองเน่า ขอไปเป็นน้ำไปต่อซ้ายให้พ่อ แล้วพี่น้องเตรียมปลูกบัดนี้แล้วก็ขุดสวนเลย มีเวลาก็มาปลูก ต้นมะพริกก็กำลังงามพี่น้องเอ้ยนี่สิได้กินอยู่ดอก ถ้าเฮาบัวระบัดมันดีๆก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อเขาดอก นัดซา เตรียมเมื่อนำเอลี ปลูกผักพี่น้องเอ้ยมา ปลูกหลายปานนั้น ใส่เป็นต้นเป็นต้นก็พอ เออเลิกๆกว่านี้แหน่จังน้อย ปลูกผักนำกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดี ปลูกไว้กินเองนี่ล่ะ
มาเทิงค่ะ
เทิงก็ได้สิปลูกเองดอก ข้างนี้
ขึ้นยังนึง
น้องเนยก็จักไปทางใดเลยพี่น้องเอ้ย นางเฮาบ่สนใจซ้ำบัดนี้นางไปจ้อย
คือจัง
ได้ยินแต่เสียงไห้อยู่คือว่าแรงว่านนี่เสียง แม่ฮ้ายแม่ด่าสนั่นอยู่ เออ เจเนยถือ เจอซึกล่ะ แต่กูใส่ปลาลุงว่าเห็นอยู่ในบ้านผู้ว่าซั่น เห็นอยู่ในบ้านว่าซั่น ในบ้านก็ตามสไตล์ของนางหั้นล่ะนางอยากไป ก็ไป เพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลาดูแลคือเก่าได้มาอยู่นำเฮา แนวอยู่แนวกินแนวเฮ็ดให้กินได้อยู่ แต่ว่าแบบเก่ามันก็ นางก็บ่ได้ยากอิหยังดอก คันแม่นมาอยู่นำก็ได้ แค่นอน ที่อยู่ที่นอนเฮาก็ปูให้ กางหมอกกางมุ้งอิหยังเฮาก็เฮ็ดให้เบิดหั้นแหละ แต่ว่านางบ่อยู่ นางไป ยามนางมาพู้นแหละเด้อ ก็คือเก่าหั้นล่ะ คันนางสิมาเด้ บ่มั่นใจคือกัน อันนี้ก็ได้ บงผักสลัดพี่น้องเอ้ย
ภาคเหนือจักหน่อยหลาย แม่อยู่นำกันมันจะหายกันเนาะ
ยามบ่อยู่นำกันแล้วคิดฮอดกัน
จะสู่เขาเพิ่นได้เด้อ
โอ้ เพิ่นสิไปยอมติ
มันถ้าสิเมื่อสินอนแล้ว โอ้ย บ่มีทาง
คิดผิดแล้ว คันมันบ่พอก็เอาเคิ่งนั้นก็พอ หาผักอื่นมาปลูกข้างหนึ่ง
ผักหยังก็
ผักอันอื่นมา ผักหยังก็ได้ เออ เอาผักกาดน้องหลีดเชียวมาให้เคิ่งหนึ่ง <coughs> ปลูกแนวละเคิ่งเอา นานใหญ่เด้ อันนี้ก็ขอแต่มันติดก็กินบ่ไหวแล้ว ครอบครัวเฮามันบ่ได้ใหญ่ ครอบครัวน้อยๆ นะ ผักดำนานหนึ่งก็กุ้มบ่เคิ่ง กุ้มแล้วพอมันเฒ่ามันแก่แล้วก็ปลูกใหม่ ปลูกกินใหม่
เบิ่งหน้ามันก็ไม่ใช่
เออ มันล้นทีบแล้ว ไปไป อ้าโถ พอดีนานหนึ่งเลยบ่จัก มันยังหลายอยู่เด้นี่ อันนี้เขาเจ้าใส่ปุ๋ยได้อ คะแนวนี้นะ มันสูงๆ เลย ผักโยงๆ นี่มีแต่ใส่ปุ๋ยทั้งนั้นแหละ ใส่ปุ๋ยเร่ง อันปุ๋ยเขียวอะนะ ปุ๋ยเอิ้น ปุ๋ยเขียวๆ อันเด้ เร่งผักโดยเฉพาะ หดสวนหน่อย หดต้นพริกก่อนก็ได้ หดต้นพริกก่อนก็ได้ น่าจะสีดไม่แห้งนะ ต้นพริกสิงายไปเบิด มีแต่ฝุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาใส่น่ะ สอบหนึ่งเต็มๆ เลย
สอบหนึ่งเท่าไหร่จะมันบ่ได้มาฮอด
น้องดีดผู้ยู่ฝุ่นก็จะตกแถวหนองน่ะ โอ้ย มันสิได้กินอยู่บ่เนาะนี่
รถเข็นยังพอได้
เข็นห้าง คันได้ยู่ขึ้นไปแล้ววางบ่ได้รุ่นนี้
เดี๋ยวไปให้คุณนายแล้วก็
ยังผักยังเนาะ เฮาบ่ได้ปลูกเนาะ ปลูกไว้งามๆ เถื่อคนอยากขอก็เอาให้เพิ่น บ่เคยขี้ถี่ดอกพี่น้อง ไผมา วานนี่เขาเจ้ามาขอก็ให้ ผักหอมหั้นนี่มันงาม ลกให้พร้อมไปปลูก เฮาก็ขอเพิ่นมาคือกัน ขอเพิ่นมา คนอื่นมาขอต่อ เฮาก็ต่อไป เทื่อหน้าที่เฮาไปขอเพิ่นมาได้ เถื่อตาย เถื่อมันตายเบิด ต่างคนต่างขอกันหั้นแหละ นี่ครึ่งเดียวเลย ปลูกผักกาดอยู่ หน้าปลูกผักกาด บ่ มื้อหน้าปลูกผักกาดวะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี